สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะทุกคน เนื้อทองของพี่ ร่อนทองนะคะ ร่อนทอง ใครบอกว่าร่อนทองไม่สวย เราเถียงเลยค่ะ แรกๆที่เราได้หัวมานะคะ เราซื้อหัวมาฝังดินไว้ เราก็ไม่ได้ใส่ใจว่าเขาจะเกิดออกมาเป็นยังไงสีสวยสดใสไหม ก็เล็กๆ ใบก็จะคล้ายๆกัน ทุกพันธุ์นะคะ อย่างตัวนี้ทับทิมชมพู ออกมาแรกๆก็จะคล้ายๆร่อนทอง แต่พออยู่ไปนะ ร่อนทองซึ่งเป็นไม้บอนสีที่อยู่คู่กับ คนไทยมานานเนี่ย เขาก็จะเป็นบอนที่ปลูกง่าย โตไว แล้วก็ตายยาก คืออาจจะตายฝังดินไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ เขาจะชอบร่ม เราก็สังเกตว่าทำไมใบเขาถึงใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ใหญ่ แล้วก็กัดสีได้สวยงามอย่างนี้ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันอยู่ใต้ร่มต้นไม้นะคะ ร่มไม้ใหญ่ๆขนาดนี้ น้องเขาจะมีสีสันที่ตอนแรกแอบดีใจนะคะว่า เขา มีชมพูทั้งใบ แต่อยู่ๆไปนะคะ สังเกตให้ดีจะมีสีขาว เป็นเม็ดกระจายออกเปรอะๆออกมาหน่อยนึง ในใบที่ มีกระดูกแล้วก็สะดือตรงนี้นะคะ สีชมพูเข้ม จะเนียนไปกับใบนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เพิ่งสังเกตเห็นว่า กระดูกด้านหลังนูนเด่นชัด แล้วก็เอามือลูบดูนะคะ ตอนแรกก็เห็นเป็นขาวๆ มือลูบดูจะเห็นเป็นเหมือนสีที่เปรอะออกมา จะมีสีชมพูแต้มเล็กๆนะคะ เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ ตรงก้านใบนะคะ สังเกตนะคะ เป็นสีชมพูด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ชมพู น่าแปลกนะคะ ต้นอื่นก็จะเป็นเขียวหรือไม่ก็น้ำตาล แต่ลำต้นทั่วไปของเขาก็จะเป็นสีเขียว แต่ตรงโคนใบนิดๆ ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ น้องเนี่ย สังเกตได้เลยภายในต้นเดียว ต้นเดียวกันนะคะ เนี่ยต้นเดียว ต้นเดียวกอเดียว แต่ทำไม ใบนี้นะคะ กลายเป็นทับทิมชมพู ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยทับทิมชมพูนะคะ พี่ปลูกผิดหรือเปล่า ต้นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีเนี่ยต้นเดียวกัน ต้นเดียวกันแต่ทำไมทั้งสองใบนี้ กลายเป็นร่อนทองไปได้คะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ใบนี้ก็ร่อนทอง น้องใบนี้ก็ร่อนทองหมดเลยนะคะ แต่ใบที่พี่บอกนี่ไงคะ กลายเป็นทับทิมชมพูเพราะต้นข้างๆนี่คือทับทิมชมพูนะคะเนี่ยทับทิมชมพู น้องใบแหว่งค่ะ โดนพี่หนอนกัดไปนะคะนี่ก็ทับทิมชมพู พอแก่เขาก็ยังมีเสน่ห์นะคะถึงเขาจะสีสันตกไปก็ยังสวย แต่ร่อนทองของพี่เนี่ยกลายเป็นเหมือนผสมพันธุ์กันเลยค่ะเปรียบเทียบกันเลยต้นเดียวกันค่ะท่านผู้ชม ต้นเดียวกันนะคะไม่ได้โม้ไม่ได้มุสา เกิดความประหลาดใจก็เลยจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะว่าร่อนทองเนี่ยก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่น่าสะสม ถึงแม้เขาจะเป็นบอนบ้านๆราคาไม่แพงนะคะสำหรับนักสะสมบอนมือใหม่ ทั้งมือใหม่มือเก่านะคะ พี่เอามาหลายหัวอยู่แต่ปรากฏว่ามีสองกอเองค่ะ ที่เป็นร่อนทองนะคะนี่ก็ร่อนทอง ร่อนทองนะคะ เนี่ยพอโตขึ้นเขาสวยมากเลยค่ะ เนี่ยความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือใบนี้ทั้งใบ ไม่มีสีขาวกระจายเลยค่ะจะมีสีชมพูชมพูเข้มกระจายอยู่บน ใบ ที่ขอบใบสีเขียวเข้มแล้วก็ ระหว่างขอบใบก็จะมีสีชมพูกระจายอยู่ทั่วไปแต่ใบนี้ที่ว่ามีลักษณะเด่นก็คือมีสีขาวแต้ม อยู่ประมาณ 5-6 จุดนะคะเนี่ยแหละเสน่ห์ของร่อนทองเป็นไงบ้างล่ะคะบอนสีของเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้า มาในวงการบอนสีเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบหรือ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องเกษร channel ด้วยนะคะส่วนพี่มีบอนสีอยู่มุมนึงก็จะเสนอไปเรื่อยๆครั้งต่อไปพี่อาจจะเสนอบอนสีที่ทุกคนหลงลืมไปแล้วว่า เป็นบอนบ้านที่ทุกคนไม่เคยกล่าวถึงเลยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ